มาใกล้มาใกล้มาใกล้ครับ ทำไมต้องยืนวงกลม standard หน่อยเขาจะได้เช็คว่าคุณพร้อมทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะกางเกงขาดจะไปคลิกของรถล่มด้วยนี่เห็นไหมนี่ของรถล่มด้วยนี่ ก็เดี๋ยววันนี้สวัสดีน้องๆ 2021 ก่อน วันนี้ทำงานปีแรกก็เดี๋ยวประชุมก่อน ก็ภาษากลางเลยดีแล้วมาใกล้มาใกล้มาใกล้ครับ ทำไมต้องยืนวงกลม standard หน่อยเขาจะได้เช็คว่าคุณพร้อมทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะกางเกงขาดจะไปคลิกของรถล่มด้วยนี่เห็นไหมนี่ของรถล่มด้วยนี่ ปกติมันจะใส่รองเท้าแต่วันนี้เราไม่ใส่รองเท้าก็ไม่เป็นไรก็จริงๆอยากให้ใส่รองเท้าแหละเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องความปลอดภัยเรื่อง safety อะไรเพราะคุณเจ็บคุณก็ทำงานให้ผมไม่ได้ คุณก็ลำบากตัวเองด้วย พยายามใส่รองเท้ามี ถ้าเป็นรองเท้าแตะก็ใส่เหมือนเราที่เหมือนผมใส่อ่ะกันหัวนิดนึงเดี๋ยวเล็บฉีกเล็บแตก นะครับจริงๆเดี๋ยวจะพยายามใส่เดี๋ยวจะตัดเสื้อสอบให้เสื้อช็อปให้อยู่หาที่ทำอยู่นะอันนี้เรื่องก่อนแล้วก็ มาคุยเรื่องปีนี้ก่อนปีนี้ มันก็จะมีเป้าหมายใหม่ขึ้นมาหน่อยคือหนึ่งผมจะ หันมาทำวิดีโอมากขึ้นทีนี้บางทีอาจจะเราเวลาเราทำงานเนี้ยงาน
Okay.
เอาเริ่มใหม่เลยคือสมมติมีลูกค้ามาก็เดี๋ยวมาบอกผมก่อนเฉยๆว่า เดี๋ยวผมจะพิจารณาว่าเรื่องนี้มันจะถ่ายวิดีโอหรือเปล่าก็จะถ่ายวิดีโอให้น้องให้เพื่อนๆน้องๆในช่องดูว่าเฮ้ยเราทำงานเป็นยังไงทีนี้เราจะออกสื่อกันหมดทุกคนทุกคนก็จะมีหน้าที่บทบาททำงานตามปกติแต่ว่าผมก็จะ มาเป็นตากล้องเยอะขึ้นอาจจะเป็นจุ๋มมาเป็นตากล้องเยอะจะไปถ่ายเก็บข้อมูลแล้วก็รีวิวให้น้องๆดูว่าให้เราทำงานอย่างเงี้ย มันทำงานไง standard เราเป็นยังไงเราจะให้คนอื่นเขารับทราบดูด้วย นะแล้วก็ อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่สองคืออย่างที่ผมบอกผมเพิ่มสวัสดิการให้พวกคุณคือผมจะมีวัน free day ซึ่งพระอาจารย์มอสเนี่ยไม่ได้อยู่วันประชุมนั้นก็เดี๋ยว ออกเหรียญแล้วนะ อันนี้ออกเหรียญแล้วบวชมา10 พรรษา ก็ คือสวัสดิการก็คือทวนอีกครั้งก็คือผมจะให้ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำตารางว่าจะให้1 อาทิตย์ที่แน่ครึ่งวันแหละเพราะจะให้เป็นครึ่งวันก่อนหมายถึงครึ่งวันนะผมจะให้เป็น free day ของพวกคุณโอเคก็คือคำว่า free day ก็คือ อย่างที่บอกว่าทำอะไรก็ได้แต่ถ้าอยากเรียนกับผมก็ต้องจองผมคนเดียวเฉยๆแต่ถ้าไม่อยากจองก็ทำอย่างที่ชอบจะไม่มีใครแต่ผมจะมีป้ายสถานะให้เดี๋ยวคนไม่รู้ผมจะลงคลิปให้ลูกค้าดูด้วยว่าเฮ้ยไอ้นี่ free day อย่าไปวุ่นวายกับมันแต่ทีนี้ถ้าใครอยากทำงานตามปกติก็ทำปกติก็คือฟรีไงก็คือแล้วแต่คุณนะคุณอยากมีงานค้างไงไม่อยากทำอะไรก็อยากทำงานต่อเหมือนเดิมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ทำไปปกติแต่ว่าผมเพิ่มนี่มาให้มันก็เหมือนคุณไม่ได้ทำงานมาอีกประมาณ ปีหนึ่งอะหลายวันอะเดี๋ยวผมจะคิดมาให้ดูแต่ผมขอ list ก่อนว่ามันจะเป็นจริงๆผมอยาก มันก็น่าจะพอดีนะ3 6มัน3 6ก็7ก็น่าจะคนละวันพอดีผมจะให้ อาทิตย์ละอาจจะให้อาทิตย์ละครั้งเลยอาทิตย์ละครั้งก็จะกลายเป็นคุณไม่ได้ทำงาน2 วันนะเดือนนึงอะ ดีเปล่า เหมือนคุณผมเพิ่มเงินเดือนให้คุณอ่ะอัตโนมัติแหละก็คือคุณไม่ได้ทำงานก็คือคุณจะให้ผมจะให้คุณมีความสุขกับงานอยู่กับผมไงคือแล้วแต่คืออยากทำอะไรก็ฟรีสไตล์ อยากไปหาดูเครื่องมือร้านนู่นนั่นนี่ก็ไปก็บอกจะแจ้งก็แจ้งแล้วก็ออกไปดูมีอะไรหรืออยากเรียนคอร์สข้างนอกอยากเรียนคอร์สข้างนอกเพิ่มเติมก็มาปรึกษากับผม ว่าไปเรียนคอร์สข้างนอกมันใช้คอร์สมันใช้ตังค์กี่บาทอยากเรียนเรื่องอะไรมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ผมก็อาจจะรวมมาให้คุณไงคุณมีเดือนละ2 วันอยู่แล้วเนี่ยคุณไปอบรม5 วันก็ คุณจะเลือกทิ้งทั้งหมดทั้งปีไปเรียนในนี้ก็มารวมเป็นวันเดียวผมก็ให้ เข้าใจไหมผมก็ให้คุณก็ผมก็ให้ไปเรียนเลยเพราะว่าผมบอกแล้วทุกคนมาอยู่กับผมอ่ะผมทุกคนผมอยากให้พวกคุณโตก็คืออยู่กับผมตกลงเราคุยกันแล้วสัญญาใจกันแล้วใช่ไหมเรามาอยู่แบบพี่น้องก็คือคุณคุยกับผมอยากอยู่กับผมปี2 ปีคุณอยากไปเปิดร้านเองคุณต้องเปิดได้คุณต้องมีความรู้เพราะคุณมาอยู่กับผมแล้วคุณไปเปิดแล้วคุณไปไม่รอดผมอ่ะที่จะอายอ่ะคุณมาอยู่กับผมแล้วคุณไม่ได้อะไรไปเลยนะผมบอกแล้วว่าผมเปิดทางให้ทุกคนโตเสมอเพราะผมเป็นคนทำธุรกิจหลายอย่างพยายามทำอย่างอื่นหลายอย่างเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมชอบไม่เฉยเรื่องร้าน168เนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็อยากทำให้มันอยู่คงอยู่ต่อไปส่วนกำไรอะไรมันผมจะบอกทุกคนว่ามันทีหลังเขาแค่เลี้ยงพวกคุณได้ก็พอแล้วเป้าหมายผมยังเหมือนเดิมส่วนเพราะผมพิจารณาแล้วมันไม่ได้เข้าเป้าหมายผมที่ผมตั้งไว้มันไม่ได้ปีละ100 ล้านเนี่ยผมอยากได้แน่นอนผมทำร้านอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นแต่ทีเนี้ยมันก็ต้องคงอยู่แต่ทุกคนต้องคงอยู่ด้วยมีคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันแล้วก็ทำในสิ่งที่รักเหมือนกันอันนี้คือเรื่องสวัสดิการให้ก่อน ปีนี้ นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องงานค้างปีที่แล้ว ผมไม่ได้อยู่ร้านเดือนนึงแล้วผมไม่รู้เดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะไปค่อยไล่ตามหน่อยเดี๋ยวตามกับแฮกตามกับหลายๆคนที่อยู่อาจจะค่อยๆไล่ถามก่อนนะแล้วก็ ส่วนงานใหม่ก็เหมือนเดิมก็เดี๋ยวเราจัดทีมเฉพาะงานใหม่ เหมือนเดิมจัดทีมงานใหม่ผม อยากเคลียร์งานเก่าก่อนนะเนี่ยจัดงานใหม่จะต้องมีแค่2 คนนะมอสนะแฮกนะถ้าแฮกว่างฝั่งนี้เราค่อยเหมือนเดิมแค่2 คนทำไหวแค่2 คนลูกค้ามากี่คันก็ตาม รอไม่ก็ให้กลับก่อนเลยหรือทิ้งรถไว้จะลุยงานใหม่แค่2 คน ที่เหลือต้องเคลียร์งานเก่าก่อนเพราะมันค้างจากปีที่แล้วเยอะมากเราจะเปลี่ยนใหม่ตรงนี้คือเราจะยืนเลยว่าผมจะไปคุยลูกค้าเองหรือผมไม่อยู่ก็ให้แค่ไปคุยลูกค้าว่าเรามีช่างหน้าร้านรับงานใหม่แค่2
Okay. Okay.
คนเขาจะจัดไม่รู้ว่าใครว่างก็จัดเหมือนเดิมเลยแค่2 คน รถมา4 คันก็ตามก็ ทำ2 คนน่ะ คือทำ2 คนยกเว้นมันเหมือนเดิมเราพอเข้าเวลาสัก6 โมงเย็นแล้วอีก2 คนนั้นมันจบงานอีกคันนึงเขาลูกค้ากลับบ้านไม่ไหวเราค่อยมาปรับแผนเหมือนเดิมค่อยๆไปช่วยกันเฉยๆแต่ว่าช่วงเช้าจนถึง6
Okay.
โมงเย็นเนี่ยมันต้องมีแค่2 คนแล้วที่เหลือเคลียร์งานเก่าให้ผมก่อนเพราะอย่าลืมว่าเรามีรถแข่งแล้วปีนี้ผมจะทำรถแข่งเพิ่มอีกหลายคันเพราะฉะนั้นมันจะต้องบริหารเวลาให้ได้ถูกต้องนะครับ มีใครเอาแค่นี้ก่อนมีใครสงสัยไหม ส่วนเรื่องอะไรไม่น่าจะมีอะไรเพราะมันฝั่งนี้มันน่าจะนิ่งอยู่ นะหรือว่ามีอะไรไหมคุกกี้
ไม่
ไม่มีนะเรื่องอะไรนะแจ็คมีไหม ก็เป็นเรื่องค้างแล้วกันว่ามันมีอยู่เครื่องที่ค้างอ่ะ เครื่องที่ค้างนั่นแหละผมเลยเนี่ยแบ่งคนออกมามันก็จะเป็น2-2แหละ ฝั่งช่างอ่ะ มันก็จะเป็น22เคลียร์งานเก่าก่อนเนี่ยเอาเครื่องที่ผมส่งมาในแชทวันนี้ของอะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในแชทอ่ะมันมีคนนึงอยู่ที่เขาตามมาเดี๋ยวไปเคลียร์นี่ให้เขาก่อนนะ ส่วนงานเก่าเนี่ยผมเรียงให้เหมือนเดิม แล้วก็งานเก่างานค้างวิดีโอ free day โอเคแล้วก็ เครื่องคว้านผมตามอยู่น่าจะมาไวๆนี้ก็ทีนี้มันก็จะขาดคนเพราะเนต้องไปหยุดไปดูเครื่องคว้านเป็นหลักๆเนโอเคหรือเปล่า เพราะว่าก็
เมษายังไม่ได้
หลักๆปีนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละเครื่องจักรก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆทีนี้ผมก็ต้องไปเรียนอาจจะพามอสไปเรียนคนนู้นไปเรียนเพิ่มเติมนะแล้วก
อย่าฉี่ใส่ป้า
็
ป้าจะทิ้งขยะ
ใครมีอะไรคำถามอะไรไหม
ป้าจะทิ้งขยะ
ปีที่แล้วผมจะไม่พูดถึงนะมันผ่านมาแล้วมันไปแก้อะไรไม่ได้แต่ปีนี้ผมจะแก้ใหม่หมดทุกอย่างที่พลาดมามีคำถามอะไรไหมมอส ไม่มีนะ ไม่มี
เมษา
ผมถามกลับนะถ้าไม่มีคำถามอ่ะแสดงว่าเข้าใจหมดนะ แฮก โอเค
บอ
แป้ง ยังไม่มีเพราะยังมึนอยู่ปีแรกวันแรกก็โอเคก็เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวเราลุยกันก็มีแค่นี้ก็มีลูกค้ามาแล้วก็ลูกค้าเดี๋ยวเราก็จะพยายามประชุมอย่างนี้ให้บ่อยที่สุด ก็เป็นว่าทุกวันเนี่ยผมจะได้เช็คร่างกายมันด้วยไอ้เนมันแฮงมาหรือเปล่าไอ้มอสมันแฮงมาหรือเปล่าไอ้จอร์ดมันมาหรือเปล่าหรือยังไงมันจะได้รู้ผมจะได้วางแผนในประจำวันถูก โอเคก็ฝากไว้วันนี้ก่อน เดี๋ยวเท่านี้เดี๋ยวเราไปเคลียร์ไปเช็คเครื่องมือก่อน วันนี้เครื่องมือเป็นยังไงมันขาดอะไรหรือเปล่ามันหายไป1 ปีเนี่ยมันหยุดไปเนี่ย10 วันเนี่ยอะไรมันหายไปอะไรเครื่องมืออะไรไม่ครบก็จะได้รีบจะได้ดำเนินการแล้วก็งานลูกค้าวันนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เขามาทักอ่ะเขาทำอะไรก็เดี๋ยวแฮกก็ไปรับก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ผมคงจะอยู่ข้างในเยอะกว่าเพราะผมจะ
Okay.
รีบงานค้างงานอะไรที่งานของผมเองอ่ะเยอะหน่อย นะก็เหมือนเดิมผมก็จะแขกมันจะมาหาผมเยอะเหมือนเดิมผมจะไม่ค่อยมีเวลาหรอกก็ต้องฝากแฮกฝากมอสแหละเป็นตัวประสานงานให้ผมก่อนนะแล้วก็ประสานกับจุนนะว่าแล้วก็มาแล้วโอเค ลูกพี่มาแล้วฝาก X_Tuner ด้วยทีม X_Tuner มาแล้วเราผมประชุม X_Tuner ต่อโอเค168เสร็จแค่นี้เราเป็น1 X_Tuner ต่อก็ขอให้ทุกคนสนุกกับ ปี 2021 โอเคทำงาน thank you อันนี้คืองานที่ค้างของปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นรุ่นรถ12รอคว้านน่าจะมาแล้วกำลังประกอบนี่เมย์กำลังทำวันนี้ ป้ายทะเบียน57ชัก3รอคว้าน คือตอนนี้เราประสบปัญหาคือเครื่องคว้านยังไม่มาครับสั่งไปแล้วนะครับคือส่วนมากจะติดปัญหางานคว้านเพราะว่า เครื่องคว้านมันมีเยอะจริงในแถวเนี้ยแต่ว่าคือผมเป็นคนสเปคเยอะมันใช้ไม่ค่อยถูกใจนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะแบบไม่ถูกใจผมก็เลยสั่งเครื่องมาแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับมันคือเขาติดปัญหาอยู่เขายังส่งเครื่องไม่ได้นะถ้าเครื่องนั่งรถปีนี้น่าจะไวกว่านี้นะ ก็เหลือเสร็จอันนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้รอคิวทำอ๋อเสร็จแล้วนะ อ๋อ4 วาล์วตัว4 วาล์ว1 2ก็ ตัวรถก็นับที่เสร็จไปแล้วก็มาหัก1 2 3 4 5ที่รอ6 7 8 9 10 11 12เฮ้ย11 11คัน11คันมันน่าเยอะกว่านี้ในข้างนอกอ่ะ
อืม
ถึง11ไหมเนี่ย มันเลย11คันนะข้างนอกอ่ะไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม นี่นับไปผมหน่อยแป๊บเดียวกี่คันวะแป๊บเดียวนะเรารีบเข้ามาเลยนะแป๊บเดียว ที่ยังไม่เสร็จอ่ะ11 11ก็นับไปเรื่อยมันก็มาต้องมี2คันนี้ที่ยังไม่มาเอาก็ต้องนับไปด้วยเป็น13เครื่อง1 2 3 4
ที่ยังไม่ลงอีกน่าจะมีอยู่
แล้วไม่ลงอีกน่าจะมีอีก2 3เป็น6ก็เดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยว จะเร่งเคลียร์งานเก่างานใหม่ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งรับก่อน นะจุ่มไอ้ทั้งจุ่มทั้งปุกกี้นะ
Okay.
งานใหม่บอกเขาก่อนนะว่าติดคิวคือถึงรับก่อนก็ถึงรับก่อนก็ต้องไปรันคิวประมาณสัก2 เดือนเดือนหนึ่งถึงเริ่มนับอ่ะเฮ้ยไม่ทันหรอก2 เดือน ถึงจะเคลียร์หมดเนี่ย คือบอกไปก่อนใช่คือรับเอารถมาจอดไว้ก่อนได้แต่ว่า2 เดือนถึงจะถึงแบบเริ่มนับอ่ะให้ลูกค้านับว่าไปก่อน2 เดือนอ่ะคือมีในกระเป๋าอ่ะ1 เดือนถึง2 เดือนตอนนี้เคลียร์งานเก่าก่อนไม่งั้นไม่เสร็จเนี่ย สำหรับงานเครื่องนะแต่ว่าถ้างานหน้าร้านแบบใส่แคมอะไรปกติก็ โอเคตรงกันอยู่ ก็เหลือแค่เครื่องเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีว่ามีกี่เครื่อง
เซเว่น
โอเคตามนั้นเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์เดี๋ยวไปไล่ดูเดี๋ยวผมไปตามงานอีกที ก็ไม่อยู่เดือนนึงก็ต้องมาทำความรู้จักใหม่หมดโอเคประมาณนั้น ไม่เรื่องงานอ่ะเก็บของนั่งทำอะไรวะเนี่ยเล่นอะไรวะเนี่ยฮะ อ๋อยังไงเนี่ย ทำอะไร
คำนวณอัตราส่วนครับ
เฮ้ยแอปอะไรวะเนี่ย X_Tuner เหรอ
ครับ
ยังไงวะเอ้ยสมมติคันนี้ยังไงเนี่ย มันเป็นยังไงสรุปแล้วอัตราส่วนไง ลูกอะไร
อัตราส่วนลูก 59.5 ครับ
9.5
ก็ชัก 5
แล้ว ชัก5 ตอนนี้มันยังไงวะ
ครับ ตอนนี้มัน หยอดได้ 13.9 เนาะ
2.9
ตอนนี้มัน ไม่มีประเก็นฝาครับ ตอนนี้
อัตราส่วนเท่าไหร่
14.5
โอ้มันเยอะไปนะ
ครับ
ก็ยังไงวางแผนยังไงต่อ
ก็ว่าจะใส่ประเก็นฝาเข้าไปครับ
ลองดูดิ เหลือเท่าไหร่ 13.5
13.5
น่าจะยังแน่นอยู่นะ
ครับ
เอาขูดฝาเพิ่มมาหน่อยเอาขูดฝาหน่อย
0.3
0.5 cc เลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวไม่ก็ต้องเป็น cc เลยมั้ง
ครับ
ลอง1 cc ดูดิ
1ครับ
โอ้ยน้อยไป เอา 0.5
เอาไว้เดิน
พอไหมครับ
ประมาณนี้ก็สรุปก็คือคันนี้จะ แกะเครื่องมาแก้ก็จะเป็น
ขุดซีซีครึ่งซีซี
ขุดฝา
ขุดฝา
ครึ่งซีฝาเลยดิ
ครับ ขุดฝาก็ใส่ประเก็น
ขุดฝาแล้วก็ไม่มีประเก็นฝาตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ใส่ประเก็นฝาใบหนึ่งโอเคก็พรุ่งนี้วันนี้ก็เก็บของเรื่องงาน ตามนั้น ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบรถหัวฉีดก็ มาใช้บริการกับเราได้นะครับที่ร้าน168นะครับก็มีเครื่องมือพร้อม อย่างที่บอกนะครับช่างก็พร้อมนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็มีวิดีโอหลายๆวิดีโอที่เคยลงก่อนหน้าไปแล้วก็เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปครับวิดีโอแนะนำว่าเทคนิคการทำต่างๆปีนี้ก็พยายามลงคลิปให้เรื่อยครับเพราะว่าเมื่อกี้สะดุดไปช่วงที่ผมไปดูแลพ่อนะก่อนที่ท่านจะเสียนะครับก็ไปประมาณเดือนนึงต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวมาต่อกันยาวๆนะครับโอเค
Okay.
บ๊ายบาย